วิธีการเลี้ยงลูกของมีก็คือเอาความสุขของวีว่าก่อนเป็นอันดับหนึ่ง
พี่เขาเป็นไรอะ เขาเป็นไรมากไหม มามีพาหนูไปจากตรงนี้ได้ไหมคะ
ใครชอบอาบน้ำยกมือขึ้น หนูวีว่าชอบอาบน้ำเลยค่ะ Hello สวัสดีค่ะทุกคนนี่กับไอซ์ไอซ์พาดี้วีว่าแล้วก็เจจีนะคะ วันนี้พวกเราสามคนมา staycation ค่ะ นี่คือครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่เราอยู่กรุงเทพเรามา stay กันที่กรุงเทพอะเราเคยปะ
ก็จริงไม่เคย
ใช่ปะตั้งแต่เราแต่งงานกันมาค่ะเราก็อยู่บ้าน แต่นี่คือครั้งแรกที่เราเดินทางออกจากบ้านเพื่อมาพักในโรงแรมในกรุงเทพซึ่งโรงแรมที่นี่ก็คือ
The standard ครับ
Yeah ซึ่งเป็นโรงแรมที่ไอชอบมาก เราเคยไปที่หัวหินครั้งหนึ่งใช่ไหมคะ แล้วก็มากันที่กรุงเทพมันแบบสีสันก็คือสดใสซาบซ่ามากๆ ซึ่งมันก็จะแบบกิจกรรมสนุกๆเต็มไปหมด ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ชีวิตแบบเก๋ๆในเมืองกรุงกันนะ ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะ อุ้ยโรงแรมเขาเก๋มากเลยค่ะ มีแบบนี้อะไรอ่ะ มีเป็นแบบขนมแต่ไม่ใช่ขนมจริงนะจ๊ะ เป็นแบบโหลตุ๊กตงตุ๊กตา น่ารักเก๋ๆอยู่เลยแม่มากเลยอ่ะ Let's go <laughs> Let's go ทาดา และนี่คือห้องของเรานะคะ room tour หนึ่งกลุ่มค่ะทาดาอุ้ยดิฉันชอบสีสันที่นี่มากเลยดูสิ มันเป็นสีแบบส้มอิฐนะคะ แล้วก็ตัดกับสีเขียว แล้วก็เตียงของเราก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็มีเฟอร์นิเจอร์แบบมินิมอลกรุบๆตรงนี้ วิวก็คือโอ้โห มหานครก็คือในเมืองเวอร์อะไรเวอร์นะคะ อุ้ยตู้เสื้อผ้าน่ารักมาก บอกเลยว่าเข้ากับดิฉันมาก มันเป็นอะไรที่แบบ อุ้ยดูสิ น่ารักอะมีร่มมีเริ่ม มีอันนี้โอ้ยน่ารัก น่ารักมาก บอกเลยว่าสีของดิฉันคือถูกที่สุด คือเข้ากับโรงแรมมาก ทำการบ้านมาแล้วแบบสีมันจะแบบอะไรอย่างงี้ค่ะ อ่ะพามาดูห้องน้ำด้วยนะคะ ห้องน้ำก็สวยอะดูดิ ห้องน้ำมันสวยมาก มีกระจกหนึ่งกระจกสองกระจกสามนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ partition กั้นเป็นห้องอันนี้นี่ให้ดูดีไซน์ เฮ้ย มันแบบ so เก๋ so minimal อะแล้วก็ฝั่งนี้ เฮ้ย ห้องอาบน้ำไม่ธรรมดา มีอ่างด้วย มีน้องอ่างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกระจกอันใหญ่ใจเอ็น แล้วก็มีอันนี้ด้วยเป็น rain shower กับตรงนี้นะคะ
พีกา เฮ้ย พีกา พีกา พีกา
ก็คือจะบอกเลยนะคะว่าวิธีการเลี้ยงลูกของมีก็คือเอาความสุขของวีว่าก่อนเป็นอันดับหนึ่ง คือมามีเชื่อว่าถ้าเกิดว่าลูกเรามีความสุขแล้วอะทุกอย่างมันก็จะตามมา ซึ่งอยากการที่พาวีว่ามา staycation ก็เพราะอยากให้วีว่ามีความสุขนะคะ จะได้ออกนอกบ้านมาเจออะไรใหม่ๆ เจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ สีสันสวยสดใสอะไรใหม่ๆนะคะ จะได้มีความสุขกันทั้งแม่แล้วก็ทั้งคุณลูกยังไงล่ะ วีว่าทำอะไรวีว่าทำอะไร และพวกเราสามคนก็มาออกกำลังกายกันด้วยค่ะ เรา warp กันมาที่สวนเบญนะคะมาเดินออกกำลังกายเก๋ๆกรุบๆเดี๋ยวจะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นไงคิดแต่ดีอาจจะวิ่งไกลมากส่วนมีก็จะแบบว่าเดินออกกำลังกายกรุบๆเพราะว่าไม่ได้ออกกำลังกายมานานมากค่ะ เธอคนนี้ก็คือไม่ได้เจอกันมานานมากแขกรับเชิญสุดพิเศษก็คือวันนี้ต้องแบบดูแลวีว่า ช่วยได้เลยบอกได้
เสมอ
อ่ะ entertain หลาน entertain หลาน
งงอ่ะหน้าน้องงงแล้วอ่ะอ๋องงไปเลยอ่ะงงตะงงว่าพี่คนนี้คือใครทำไมเขาเสียงดังจัง
อ่ะขออีกทีขออีกทีอ่ะ entertain หลาน
พี่เขาเป็นไรอะเขาเป็นไรมากไหมมันมีพาหนูไปจากตรงนี้ได้ไหมคะ
ใจใจเหมือนมีคนชอบ มีคนชอบ ไม่เคยเจอมาก่อน วิ่งไปด้วยถ่ายไปด้วยทุกคนเลย เป็นไงบ้างคะ เป็นไงบ้างคะ daddy
วิชวีรา วีว่าสนุกไหมคะ
ไหน วีว่าสนุกไหมคะ
ใครสนุกยกมือ
ขึ้น เอ้ย วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มามีวิ่งไปสองโลครึ่ง daddy วิ่งไปห้าโล
ห้า
สุดยอด วีว่า enjoy มากที่สุดนะคะ เลิศเลย คือคิดว่ากิจกรรมนี้จะต้องเกิดขึ้นได้อีกบ่อยๆ
ใช่จริงๆ
ปลดล็อกมามีแหละ ปกติมามีขี้เกียจไม่ออกกำลังกาย วันนี้ก็คือเลิศเวอร์ค่ะ
Yeah.
ว้าวกลับมาอยู่ที่โรงแรมกับน้องสับปะรดแล้วค่ะ ก็คือมามีจะพาวีว่ามาอาบน้ำนะคะ หลังจากที่เหนื่อยกันมาทั้งวัน ซึ่งจะบอกว่าช่วงเวลาอาบน้ำนี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เรามีความสุขกันมากๆเลยค่ะ เพราะว่าวีว่าจะโปโปแล้วก็มาอาบน้ำซึ่งสบู่ที่ว่ามีใช้นะ ก็คือนี่เลยค่ะ Babi Mild Happy Sunshine อันนี้คือเป็นแบบคอลเลคชันใหม่ล่าสุดแล้วก็ขวดเนี่ยดีไซน์แบบพิเศษมีน้องมะม่วงด้วยเห็นไหมคะ คนนี้คือน้องมะม่วงนะคะ ส่วนคนนี้คือน้องสับปะรดค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มอาบกันเลยค่ะ ใครชอบอาบน้ำยกมือขึ้น หนูวีว่าชอบอาบน้ำเลยค่ะ ส่วนตัวน่ะมันมีเป็นคนที่ชอบสีเหลืองอยู่แล้ว แล้วอันเนี้ยคือเป็นสีเหลืองแล้วเนื้อสัมผัสของเขาอะค่ะ มันเป็นสีเหลืองใสปิ๊งแบบนี้จะบอกว่ามันน่ารักมาก แล้วก็นี่นะคะ มันมีเทคโนโลยีชื่อว่า Happy Sense ทำให้เป็นการ boost ความสุขของวีว่าระหว่างอาบน้ำเพราะว่ากลิ่นน่ะมันจะหอมมากเลย ซึ่งความลับค่ะ ความลับแบบลับสุดๆ ของสุดๆ ก็คือมามีอ่ะก็มีอันนี้ขวดหนึ่งของมามีเหมือนกัน ชอบจิกของหนูวีว่ามาอาบด้วยค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันหอมมาก หอมแบบสุดๆไปเลย ใช่ไหม daddy
ใช่ครับ
กลิ่นมันหอมมากเลย ซึ่งอันนี้เป็นแบบ head to toe นะคะ สามารถอาบได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย เอ้ย ใครตัวหอมฉุยเลยเนี่ย ใครตัวหอมฉุยเลยเนี่ย ใครชื่อวีว่ายกมือขึ้นเย้ อาบเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ จะบอกว่าเรื่องความอ่อนโยนต่อผิวไม่ต้องพูดถึงเพราะมันมีอะดูให้อ่อนโยนต่อผิวอยู่แล้วแน่นอน ซึ่งอันนี้นะคะ เขามีส่วนผสมที่เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออร์แกนิก argan oil ที่รับการรับรองจากคอสมอสด้วย บอกเลยว่าอ่อนโยนต่อผิวมากแล้วก็กลิ่นหอมมาก ใครตัวหอมเหรอใครเป็นคนตัวหอม
หอมจริง
ตัวหอมมากที่สุดเลยค่ะ นี่เลยนะคะ Baby My Happy Sunshine สีเหลืองสดใสใช้เลยซ่าซ่าวีว่าก็ชอบมามีก็ชอบค่ะ ไปค่ะ เราไปแต่งตัวไปกินข้าวกันดีกว่า ความพีคมากที่สุดของเส้นเรื่องก็คือมัมมี่ลืมเอาชุดนอนหนูวีว่ามาค่ะ ก็คือเนี่ยเป็นชุดสวย คือเอาชุดสวยมาแบบหลายชุดมากแต่ลืมเอาชุดนอนมา แต่ประเด็นก็คือลืมเอาชุดนอนมาแต่ว่าเอาสบู่อาบน้ำมาทุกไซส์ ก็คือเขามีหลายไซส์ จะมาเล่าให้ฟังว่าเขามีไซส์ใหญ่นะคะ นี่คือจริงๆใช้ที่บ้าน สามร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ที่หนูใช้ทุกวันใช่ไหมคะ แล้วก็จริงๆมีไซส์พกพาด้วย หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร หรือว่าจะเป็นแบบคุ้มๆ แบบ refill ก็คือมีพกมาทุกแบบทุกไซส์ยกเว้นอย่างเดียวค่ะ คือชุดนอนหนูวีว่าแต่ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ เพราะว่าหนูสบายตัวใช่ไหมคะ ใส่ชุดไหนมันก็สบายตัวใช่ไหมคะอ่ะชอบไหมคะ ชอบพี่มะม่วงไหมคะ ชอบใช่ไหมอ๋อชอบแพ็คสุดคุ้ม ฉลาดเลือกมากค่ะลูกกลิ่นหอมไหมคะ หอมไหม หอมไหม หอมมากเลยค่ะ happy มากเลยค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ หนูจะรับ still หรือ sparkling ดีคะอ๋อหนูค่อนข้างง่วงค่อนข้างง่วง หนูวีว่าและพี่เลี้ยงกิติมาศักดิ์ค่ะอือหือจริงๆน้องก็ต้องหลับไปแล้วนะคะตอนนี้แต่ว่า
ตอนนี้น้องเขาใช้แบตสำรองของตัวเองอยู่
ใช้แบตสำรองอยู่ แม้ว่าจริงๆตอนนี้คือง่วงมากไม่ไหว เฮ้ยเฮ้ย
เขายังใช้แบตก้อนสุดท้ายของเขาอยู่
ใช้แบตก้อนสำรองของอยู่ เฮ้ย นี่นี่นี่ ขนมปัง เอ้ย Happy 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 Good morning ค่ะ หนูน้อยตื่นมาตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ ขณะนี้เป็นเวลา หกนาฬิกา เราขึ้นมาที่ชั้น เจ็ดสิบแปด สูงสุดของแบบตึกมหานครนะ เราจะมาโยคะยามเช้ารับพระอาทิตย์กัน ซึ่งมามีก็ยังไม่รู้ว่าเราจะโยคะกันท่าไหนอะไรยังไง แต่ว่าก็เดี๋ยวแบบมารับบรรยากาศชิคๆเก๋ๆกันไปก่อน หนูน้อยก็ง่วงแต่ว่าตื่นแล้วค่ะ Good morning ค่ะ โอ้โห สุดปังมากๆ น่าจะเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆค่ะ ให้ได้โยคะแบบว่า outdoor แล้วก็แบบว่าบรรยากาศแบบสุดยอดแบบเนี้ย มันไม่ธรรมดาจริงๆ มีเด็กหลับสลบไปเลยค่ะ หนูง่วงไม่ไหวเพราะว่าตื่นเช้า และพอจบ session หนูก็ตื่นขึ้นมาค่ะ หนูน้อยวีว่าเคยมานอนหลับบนตึกมหานครนะคะ กินลมชมวิวแบบโอ้โห สุดยอดไปเลย เป็นไงบ้างคะ happy ไหม มีความสุขไหม บรรยากาศดีๆ หนูน้อยตอนนี้ไม่รู้เรื่องแน่นอนค่ะ ก็คือจะงงแน่นอน แต่ไม่บอกเลยว่าวิวเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาเห็นกันง่ายๆนะคะ แล้วก็เล่นโยคะวันเนี้ยก็ไม่ได้ง่ายๆนะคะ หนูน้อย <laughs> เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันค่ะ อุ๊ย นี่คือห้องอาหารที่เรามาทานเมื่อคืนนี้ค่ะ บรรยากาศคือแสนดีมาก ดิฉันบอกเลยว่าอาหารที่นี่คือแบบสุดจึ้ง สุดอร่อย สุดเลิศ สุดล้ำค่ะ และนี่คือห้องอาหารของเราเช้านี้นะคะ ดิฉันก็คืออยู่ตรงนั้นนั่นเอง ส่วนวีว่าไปเล่นกับ daddy อยู่ค่ะ ดูสิ อุ๊ย ชอบที่นี่มาก อาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลับไปหนึ่งป๊อกแล้วก็ตื่นมาหนึ่งป๊อกแล้วก็หลับไปอีกหนึ่งป๊อกแล้วก็ตื่นมาอีก แต่วันนี้หนูไม่สดใสเลยอุ้ยหรือว่าสดใสแล้ว แม้ว่าตัวหนูจะกลิ่นหอมมาก อุ้ยกลิ่นหอมสดชื่นขนาดนี้มันต้อง happy แล้วไหมคะ happy ไหมคะ
หนูอยากจะ happy ค่ะมามีแต่ว่าเมื่อเช้าหนูตื่นเช้ามากหนูแบบง่วงไม่ไหวแล้วหนูก็ง่วงไม่ไหวและหนูก็ง่วงไม่ไหวค่ะ
หนูขอกลับบ้านไปนอนได้ไหมคะมามีโอเคมามีว่าได้ค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อที่บ้านสวัสดีมามีไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะหูหนูลาอย่างนี้เลยเหรอหนูความต้องการชัดเจนมากลาชัดเจนมากอ่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดี๋ยวขอหนูตื่นสดใสแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ลูกสาวทานก็คือยกมือไหว้ปิดรายการแล้วหนึ่งก็คือแค่นี้นะคะทุกคนแบบหนูยังไม่พร้อมค่ะแค่นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เอ้ยกลับมาบ้านแล้ว happy แล้วใช่ไหมคะ เอ้ยเอ้ยไปเที่ยวมาสนุกไหมคะ ใคร happy ยกมือขึ้น ใคร happy ยกมือ หนูไม่ยกค่ะแต่ว่าหนูเดินไปหมดเลย เอ้ย กิกกี้